ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาเปิดระบบหลังบ้านที่ผมใช้ในการ run ธุรกิจ ให้ผมสามารถทำเงินได้ 6 หลักต่อเดือน หรือว่าหลักแสนบาทต่อเดือนจากการขาย Digital Product โดยที่ผมมีแค่แล็ปท็อปเครื่องเดียวแล้วก็ซอฟต์แวร์แค่ไม่กี่ตัวเท่านั้น ไม่ต้องมีพนักงานแล้วก็ไม่ต้องยิง ad มหาศาลก็สามารถขายของได้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งครับที่อยากจะเริ่มต้นทำ Digital Product ไม่ว่าจะเป็น e-book ออนไลน์คอร์ส Notion Template หรืออะไรก็ตาม โดยที่ไม่อยากจะลงแรงลงเวลาเพื่อไปแลกกับเงิน อยากจะหารายได้เสริมแบบอัตโนมัติ คลิปนี้คือคลิปที่คุณห้ามพลาดครับ โดยผมเชื่อว่าการที่เราจะขาย Digital Product ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องการสิ่งหลักๆเนี่ยอยู่แค่ 3 อย่างเท่านั้นครับในการที่เราจะทำเงินจากมันให้ได้ ซึ่งคุณก็แค่ต้องเข้าใจ framework 3 อย่างนี้ครับ ตัวแรกก็คือคุณจะต้องมี Traffic หรือว่ากลุ่มเป้าหมายหรือว่า Audience ที่เข้ามารู้จักคุณครับ เพราะถ้าเกิดคุณอยากขายของ แต่ว่าคุณไม่สามารถดึงดูดผู้คนเข้ามาได้เลยเนี่ย คุณไม่มีทางเลยครับที่จะทำเงินได้ เพราะว่าเงินเนี่ยมันอยู่กับคนถูกไหมครับ อย่างที่2ครับก็คือคุณจะต้องมี payment หรือว่าพื้นที่ในการให้เขาจ่ายเงินชำระเงินให้กับคุณ และอย่างที่3ครับคือคุณจะต้องมี deliver หรือพื้นที่ในการที่คุณจะส่งมอบสินค้า ผมกรุ๊ปรวมง่ายๆเลยครับก็คือตัว payment กับ deliver เนี่ยเราเรียกมันว่า store หรือว่าร้านค้านั่นเอง ก็คือถ้าเกิดคุณดึงดูด traffic ดึงดูดคนมาได้แล้ว คุณต้องมีร้านค้าให้เขาจ่ายเงินแล้วก็ส่งของให้เขาแค่นั้นเลยครับ โดยประเด็นมันอยู่ที่ว่าทั้ง traffic แล้วก็เรื่องของ payment แล้วก็ deliver เนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับจะถูกครอบรวมด้วยระบบ automation เพื่อทำให้มัน flow กันแบบอัตโนมัติเลย ดึงดูดคนเข้ามาแล้วก็เข้าหน้าร้านจ่ายเงินส่งของทั้งหมดนี้นะครับแบบ automation เพราะงั้นครับเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงดูทีละตัวกันครับ เริ่มที่ตัวของ traffic กันก่อน ในการขายเนี่ยมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยครับ ถ้าเกิดคุณไม่มีผู้ชมหรือว่า audience ที่เข้ามาเจอคุณ ซึ่งผมเนี่ยก็มีแนวทางในการสร้าง traffic นะครับง่ายๆอยู่ 3 ช่องทางด้วยกันครับ ช่องทางที่1ครับก็คือ YouTube อย่างเช่นคลิปวิดีโอเนี่ยที่ทุกคนกำลังดูผมอยู่ คุณก็เป็นหนึ่งใน audience ของผม คุณก็เป็นหนึ่งใน traffic ที่ผมดึงดูดเข้ามา แล้วก็มาเจอหน้าผมถูกไหมครับ อย่างที่2ครับก็คือในช่องทางโซเชียลมีเดียเช่น Instagram Facebook นะครับ ซึ่งผมก็จะโฟกัสที่ Instagram เป็นหลัก Instagram เนี่ยผมก็จะเน้นในการที่จะ engage กับผู้ชมนะครับ เข้าไปมีส่วนร่วมพูดคุยกันลง Story IG ถามตอบ Q&A มันจะทำให้เราสามารถสร้าง personal branding แล้วก็ใกล้ชิดกับกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้น ถ้าเกิดเป็น YouTube อย่างคลิป YouTube อันเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยู่ไกลกับเอิร์ธมากเลย แต่ถ้าเกิดอยู่ใน IG เนี่ยคุณจะได้ถามตอบกับเอิร์ธแบบใกล้ชิดมากขึ้น สามารถ direct message มาคุยกับผมได้ ซึ่งถ้าเกิดใครดู YouTube แล้วอยากจะแบบใกล้ชิดกับผมมากขึ้นก็ไป follow IG ผมได้นะครับ ชื่อว่า earth.rati นะครับ แล้วก็คุณก็สามารถที่จะเข้ามา DM พูดคุยกับผมได้เลย และช่องทางที่3ครับก็คือเรื่องของอีเมล บางคนอาจจะเกิดคำถามว่าเฮ้ยในไทยมันมีการใช้อีเมลกันด้วยเหรอ คนไทยเปิดอีเมลอ่านได้เหรอ แต่ว่าผมใช้นะครับ ผมใช้อีเมลแล้วผมก็คิดว่าพนักงานประจำหลายๆ คนก็จะต้องมีการมานั่งเช็คอีเมลมาเคลียร์อีเมลกันทุกเช้าอยู่แล้ว เพราะงั้นผมจะมีการทำสิ่งที่เรียกว่า email marketing ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเขียน blog post แล้วก็ให้คนทิ้งอีเมลให้กับผมไว้เนี่ย ผมก็จะสามารถ Direct Response ก็คือยิงอีเมลหาเขาแบบตรงๆได้นะครับ ยิงอีเมลหาลูกค้าเก่าที่เคยซื้อคอร์สผม เพื่อ upsell ไปซื้อคอร์สอื่นๆ หรือว่าเปิดตัว Product ใหม่ ผมก็สามารถเปิดตัวกับลูกค้าเก่าของผมได้ที่ผมมีอีเมล list ของเขาอยู่นะครับ เพราะงั้นในการสร้าง traffic เนี่ยผมจะโฟกัสที่ 3 ช่องทางนะครับ YouTube เป็น long form content Instagram เป็น short form content เพื่อสร้าง personal branding แล้วก็ engage กับผู้ติดตาม แล้วก็ email marketing เพื่อจะเป็นการยิงแบบ direct message หาเขาเลยแบบตรงๆ ซึ่งมันจะมีโอกาสในการปิดการขายที่สูงมากๆ เวลาเราเปิดตัวสินค้าอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งสิ่งที่ผมทำพูดง่ายๆเลยนะครับก็คือ ผมไม่ได้วิ่งตามไม่ได้วิ่งไล่ลูกค้า แต่ว่าผมใช้วิธีคือดึงดูดกลุ่มเป้าหมายเข้ามาผ่านการทำ Content นั่นเองครับ ทีนี้จบไปที่ section แรกครับก็คือเรื่อง traffic ผมว่าทุกคนน่าจะพอ get เนาะเรื่องของการทำ Content เพื่อดึงดูดคนเข้ามา section ที่ 2 ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการ set up store ครับก็คือการทำ payment แล้วก็ deliver ในการจัดส่งสินค้านะครับ ทั้งหมดนี้คือ store ผมใช้อะไรในการสร้าง store ขึ้นมาเพื่อเป็นระบบหลังบ้านในการขายสินค้านะครับ ซอฟต์แวร์หลักๆที่ผมใช้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ ผมจะแบ่งออกมาเป็น 2 ส่วนแล้วกันครับ ส่วนแรกก็คือ front end ส่วนที่ 2 ก็คือ back end front end เนี่ยมันคือหน้าบ้านหรือว่าหน้าร้านของเราในการที่จะต้อนรับลูกค้าครับ ซึ่งเราพูดง่ายๆมันก็คือเป็นเว็บไซต์ landing page นั่นเองนะครับ เป็นหน้าบ้าน ซึ่งผมเนี่ยใช้ตัวที่ชื่อว่า Framer ในการทำหน้าบ้านขึ้นมาครับ ส่วน back end หรือว่าหลังบ้านเนี่ยผมจะใช้ 2 ตัวครับ ก็คือ Stripe แล้วก็ Solid Marketing Stripe เนี่ยมันคือพื้นที่ในการให้ลูกค้าชำระเงินนะครับ หรือว่าเป็น payment gateway แบบเราส่งลิงก์ไปให้ลูกค้าเพื่อจ่ายตังค์ ส่วน Solid เนี่ยมันเป็นพื้นที่ในการวางคอร์สออนไลน์ วางสินค้าวาง Product ทั้งหมด แล้วก็จัดส่งแบบ Automation ครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้จะทำงานร่วมกันนะครับ Framer เป็นหน้าบ้านเป็นเว็บไซต์ ส่วน Stripe แล้วก็ Solid มันจะเป็นพื้นที่ในการรับเงิน แล้วก็วางขายสินค้าเพื่อจัดส่งครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณเห็นภาพง่ายมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวของ Framer กันก่อนนะครับ อย่างในภาพที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้ก็คือตัวเว็บไซต์ Solopreneur Lauchpad ซึ่งเป็นคอร์สออนไลน์สอนการทำ Digital Product ของผมนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเว็บไซต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วย Framer นะครับ ตรงนี้คือหน้าตาของเว็บไซต์เนาะ ซึ่งในตัวเว็บไซต์เนี่ยครับมันก็จะมีปุ่มให้กดสั่งซื้อเพื่อทำการสมัครคอร์สเรียน หลังจากกดสั่งซื้อเข้าไปเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเด้งมาที่หน้าที่ชื่อว่า Stripe นะครับ อันนี้เป็นหน้าชำระเงินที่ถูกสร้างด้วย Stripe นะครับ ลูกค้าก็กรอกอีเมลแล้วก็เลือกได้ว่าจะชำระเงินผ่านบัตร หรือว่าจะสแกนพร้อมเพย์สแกน QR Code เพื่อจ่ายเงินก็ทำได้นะครับ หลังจากที่เขาชำระเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะมีอีเมลส่งไปให้เขาแบบอัตโนมัติ แล้วก็ access เขาเข้าสู่คอร์สออนไลน์ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะถูกสร้างด้วย Solid ครับ เพราะงั้นอันนี้มันคือ workflow จริง ๆ ที่เกิดขึ้นเนาะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดหลังบ้าน Solid ให้คุณดูครับว่าไอ้ flow ทั้งหมดเนี้ยมันทำงานกันยังไงนะครับ เมื่อกี้คุณน่าจะพอ get แล้วเนาะ อันนี้คือ Framer เป็นหน้าบ้านนะครับ หลังจากกดชำระเงินมันจะเด้งมาที่ payment link และหลังจากที่เขาชำระเงินเสร็จเนี่ยข้อมูลจะถูกส่งไปที่ Solid เพื่อทำการส่งอีเมล access ลูกค้าเข้าคอร์สนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดหลังบ้าน Solid ให้ดูครับ อันนี้คือหลังบ้าน Automation ใน Solid ที่ผมได้ทำการ set up ไว้นะครับ ผมขอบอกทุกคนก่อนเลยนะครับ ยังไม่ต้องตกใจนะ ในคลิปนี้ผมไม่ได้มาสอนสร้างนะครับ ผมไม่ได้มาสอน set up ผมแค่มาแชร์ให้ดูว่าเบื้องหลังนะครับ behind the scene ทั้งหมดเนี่ย มันมีอะไรอยู่เบื้องหลังผู้คนจะได้เข้าใจนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะเรียนรู้วิธีสร้างแบบทั้งหมดเนี่ยแบบทำได้เหมือนที่ผมทำเลยเนี่ย ผมสอนไว้ในคอร์ส Solopreneur Lauchpad นะครับ ในนั้นเนี่ยผมจะสอนทั้งหมดเลยให้คุณสามารถทำได้แบบผม แต่ในคลิปนี้ผมแค่มา walk through ให้คุณดูว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับ อ่ะ เรามาดูกันที่หน้า Solid นะครับ ใน Solid เนี่ยผมได้ทำการ set automation ไว้ ผมอธิบายง่ายๆนะครับ automation เนี่ยมันจะมีวิธีการแบบคร่าวๆนะครับ ก็คือมันจะต้องมี trigger นะครับ แล้วก็มี endpoint ก็คือจุดจบ มีจุดเริ่มนะครับ แล้วก็มีแต่ละขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนจนสุดท้ายไปที่ endpoint คือจุดจบเนาะ ใน automation flow นี้เนี่ย trigger หรือว่าจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยมันคือการ inbound webhook ที่ดึงมาจาก Stripe นะครับ ก็คือเป็นการที่เวลาที่มีลูกค้าเนี่ยชำระเงินผ่าน Stripe ตรงนี้ที่เป็น payment link ของเราเนาะ หลังจากชำระข้อมูลเนี่ยเห็นไหมเขาจะต้องกรอกอีเมลแล้วก็จ่ายตังค์ หลังจากนั้นเนี่ยข้อมูลนะครับมันจะถูกยิงเข้ามาใน Solid ซึ่งผมได้สร้าง trigger เอาไว้เนาะทำการ webhook ก็คือเชื่อมโยงให้มันคุยกัน ระหว่าง Stripe กับ Solid มันจะส่งข้อมูลมา ข้อมูลที่มันส่งมาก็เยอะแยะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเมลหรือว่า Metadata อะไรต่างๆ มันจะส่งโค้ดชุดหนึ่งเนี่ยเข้ามาที่นี่ หลังจากนั้นครับผมก็จะให้มันสร้าง Contact ก็คือเอาอีเมลที่ลูกค้ากรอกใน Stripe เมื่อกี้มาสร้างไว้ในระบบหลังบ้านนี่ครับก็คือทำเป็น CRM เนาะเก็บข้อมูลลูกค้าไว้ในนี้ จากนั้นผมก็จะเริ่ม run flow ทุกอย่างมาเรื่อยๆครับ flow สำคัญจริงๆ มันคือตรงนี้ครับ คือ condition ที่เราจะมาพิจารณาว่าลูกค้าเนี่ยจ่ายเงินซื้ออะไรไปนะครับ ซึ่งเนี่ยผมมีสินค้าเยอะมากเลย ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ลูกค้าเขาซื้อคอร์ส Solopreneur Lauchpad ของผมไปนะ จุดจบที่เป็น endpoint ของมันเนี่ยก็คือมันจะทำการติดแท็กที่ชื่อว่า Solopreneur Lauchpad นะครับ อันเนี้ยจบแล้วนะครับ flow เนี้ยจบแล้ว หลังจากลูกค้าชำระเงินผ่าน Stripe เสร็จ มันจะ webhook มาส่งข้อมูลเข้ามาใน Solid ทำการเก็บอีเมลลูกค้า แล้วก็มาติดแท็กนะครับว่าเขาซื้อ Solopreneur Lauchpad จากนั้นครับผมจะพาไปดูอีก Automation Flow หนึ่งที่ผมสร้างไว้นะครับ อีก flow หนึ่งเนี่ยมันคือ flow ที่เราจะทำการส่งคอร์สให้กับลูกค้า เมื่อกี้ลูกค้าจ่ายตังค์แล้วเขายังไม่ได้คอร์สนะครับ จุดจบของ flow มันเป็นแค่การติดแท็กเนาะ ทีนี้ไอการติดแท็กเนี่ยมันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของ flow นี้อีก flow หนึ่งนะครับ ก็คือผมได้ทำการสร้างแท็กเอาไว้นะครับว่าจุดเริ่มต้นที่เป็น trigger เนี่ยคือมีการเพิ่มแท็กที่ชื่อว่า Solopreneur Lauchpad เข้าไป สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ เขาจะได้รับคอร์สครับก็คือคอร์ส Gain Offer เขาจะได้รับคอร์สซึ่งไอคอร์สตัวเนี้ยผมสร้างเอาไว้ภายใน Solid Solid เนี่ยสามารถสร้างเป็น e-learning แพลตฟอร์มขึ้นมาให้ลูกค้าล็อกอินลงทะเบียนแล้วก็เรียนคอร์สแบบเป็น e-learning ได้เลยนะครับ เราก็จะส่งคอร์สให้เขาไปพร้อมทั้งติดแท็กว่าจ่ายเงินแล้วนะครับ ส่งอีเมลให้ลูกค้าแล้วก็มีการ DM ไปหาเขาด้วยนะครับ อันเนี้ยเป็น flow ที่เป็น automation ทั้งหมดที่ถูก set up ไว้ใน Solid นะครับ เสร็จแล้วจบแล้วง่ายๆแค่นี้เลย เดี๋ยวผม recap ให้ฟังนะครับว่าไอ้ระบบ automation ตรงเนี้ยมันทำงานยังไงอีกทีหนึ่งแล้วทำไมมันถึงทำเงินให้ผมได้แบบอัตโนมัติแม้ว่าผมจะนอนหลับอยู่นะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือผมเนี่ยทำการทำ Content ใช่ไหมใน YouTube ใน IG อะไรต่างๆ อย่ายกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นผมทำ YouTube คลิปนี้เข้าไป ใน YouTube คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมีการแปะลิงก์เว็บไซต์ซึ่งก็ถูกสร้างด้วย Framer ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดลูกค้าดูคลิปแล้วเขาสนใจอยากสมัครคอร์สผม เขากดเข้าไปที่เว็บไซต์ หลังจากนั้นเขากดสมัครมันก็จะเด้งมาที่ ตัวที่หน้าที่เป็นหน้า Stripe หลังจากนั้นเขาชำระเงิน ชำระเงินเสร็จปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้าไปที่ Solid Solid ก็จัดส่งคอร์สให้เขาอัตโนมัติ ถามว่า process flow ตรงนี้ทั้งหมดอะผมได้ทำอะไรไหมครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยถูกไหมผมไม่มีแอดมินต้องไปตอบแชท ผมไม่ต้องคอยมานั่งเฝ้าจอเอง ถ้าเกิดลูกค้ากดซื้อตอนตี 3ตี 4เขาก็ได้คอร์สเรียน ไม่ต้องมารอให้ผม access เข้าคอร์ส ซึ่งเนี่ยแหละมันทำให้ผมสามารถทำเงินได้แบบอัตโนมัติ แม้ว่าผมจะนอนหลับ สิ่งที่ผมต้องโฟกัสก็คือโฟกัสแค่การหา traffic เลยครับทำ YouTube ทำ Instagram ทำ Content เพื่อดึงดูดคนให้เข้ามาสู่กรวยการขายของผม เข้ามาสู่ระบบ funnel ทั้งหมดที่ผมสร้างเอาไว้ อันนี้คือสิ่งที่ทำให้ผมสามารถทำเงินได้หลักแสนต่อเดือน แม้ว่าผมจะนอนหลับอยู่นะครับแบบเป็น automation เลย แล้วมันก็เลยทำให้ผมสามารถ run ธุรกิจได้ด้วยตัวคนเดียวแบบ Solopreneur นอกจากนี้นะไอ้ที่ผมแชร์ไปเมื่อกี้มันเป็นแค่การแบบสร้าง store สินค้าแบบง่ายๆ ก็คือ payment กับ deliver เนาะแต่จริงๆ เรามีระบบ automation อีกเยอะแยะมากมายเลยที่ใช้ในการ upsell สินค้า ใช้ในการยิงอีเมล marketing เพื่อ communicate หาลูกค้าเก่านะครับอย่างเช่นเขาซื้อคอร์สตัวนี้ผมไป ผ่านไปอีก 2 วันผมอาจจะยิงอีเมลอีกอันนึงไปเพื่อ upsell อีกคอร์สหนึ่งอะไรแบบเนี้ยมันสามารถทำได้หมดเลยภายใน Solid นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกเนาะผมไม่ได้มาสอนในคลิปนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากทำได้แบบผมอยาก set up ระบบแบบเนี้ยอยากใช้ Solid อยากทำเว็บด้วย Framer ทำผูกกับ Stripe ขายของแบบ automation ไม่ว่าจะขายคอร์สขาย template ขายอีบุ๊กอะไรก็ตามแบบ automation อ่ะผมสอนไว้แบบเต็มๆในคอร์ส Solopreneur Lauchpad นะครับโอเค ทีนี้หลังจากฟังมาจนจบแล้วผม recap ให้ฟังแบบอีกครั้งหนึ่งแบบสั้นๆเนาะเพื่อให้คลิปนี้มันไม่ยาวจนเกินไปนะครับ องค์ประกอบในการที่คุณจะขาย Digital Product อย่างจริงจังเลยนะ ผมขอคนแบบจริงจังนะ อยากขายแบบจริงๆจังๆ อยากมี Systematic อยากมี Automation Flow ทุกอย่าง คุณมีองค์ประกอบแค่ 3 อย่างเท่านั้นครับในการที่คุณจะต้องมีอย่างแรกเนาะก็คือคุณต้องมี Traffic คุณต้องทำให้คนรู้จักคุณให้ได้ผ่านโซเชียลมีเดียอย่างที่2ครับคุณจะต้องมี Store ในการวางขายสินค้า แล้วก็จัดส่งสินค้านะครับอย่างที่ 3 ก็คือแบบคุณต้องมีระบบ Automation ในการ run ทั้งหมดเนี้ยให้ครบนะครับอย่างที่ผมบอกเลย Traffic Product Deliver ถูกครอบรวมทั้งหมดด้วยระบบ Automation คุณต้องการแค่ 3 อย่างนี้เท่านั้นนะครับ คุณก็สามารถที่จะขายแบบ automate ได้แล้ว แล้วก็ทำเงินแบบมหาศาลเลย ไม่มีเพดานรายได้เลย เพราะ Digital Product ของคุณเนี่ยก็ทำครั้งเดียวแล้วขายซ้ำได้เรื่อยๆ ยิ่งคุณทำ automation ไว้แบบเนี้ย คุณแบบโอ้โห generate เงินได้ตลอดเวลาเลย ถูกไหมครับ ซึ่งตัวเอิร์ธเองเนี่ยก็จะมีรับงานที่เป็น business consult ในการช่วยเข้าไป set up ระบบแบบเนี้ยให้กับคนที่เขาอยากจะขาย Digital Product แบบจริงๆจังๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบคนที่เป็น expert business เป็นวิทยากรที่มีความรู้และอยากจะเปลี่ยนมันให้กลายมาเป็นคอร์สออนไลน์มาเป็นอีบุ๊กขายอะไรพวกเนี้ยเขาก็ยอมจ่ายเงินให้ผมเป็นในราคาหลักหมื่นบาทแหละนะครับเพื่อให้ผมเข้าไปช่วยเนาะเป็น consult and service ที่จะให้ผมเข้าไปช่วย set up ระบบต่างๆ ให้เป็นที่ปรึกษาในการวางกลยุทธ์การขายนะครับแต่ว่านะครับในมุมมองของเอิร์ธเนาะเอิร์ธมองว่าไอ้ความรู้ตรงเนี้ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปเข้าถึงคนแค่เฉพาะกลุ่มอะโอเคเขาต้องจ่ายเงินให้ผมแบบหลายหมื่นบาทอะเพื่อจะให้ผมเข้าไปช่วย ซึ่งผมมองว่ามันน่าเสียดายเนาะที่องค์ความรู้ตรงเนี้ยมันเข้าถึงแค่กลุ่มคนที่มีกำลังจ่ายหลักหมื่น ผมก็เลยได้ทำการย่อยความรู้ทั้งหมดของผมเนี่ยออกมาเป็นคอร์สที่ชื่อว่า Solopreneur Lauchpad ที่ผมพูดถึงเยอะๆในคลิปนี่แหละออกมานะครับเอาง่ายๆเลยนะมันคือความรู้ที่ผมช่วยนะครับที่ผมแชร์ให้กับลูกค้า consult ที่จ่ายเป็นหมื่นอ่ะแต่ผมเอามาขายในราคาแค่ 2,000 กว่าบาทนะครับคุณก็คิดดูเอาแล้วกันนะครับเพราะผมมองว่า Digital Product หรือว่า Info Product พวกเนี้ยตลาดมันเปิดกว้างมากแล้วในไทยมันกำลังเติบโตเนาะผมก็เลยคิดว่าหลายๆคนสามารถเริ่มต้นได้อะเราไม่ควรจะให้ความรู้เนี้ยมันไปกระจุกตัวอยู่กับแค่คนที่มีกำลังจ่ายสูงๆแค่นั้นนะครับผมก็เลยทำออกมาเป็นในราคาที่เข้าถึงได้มากขึ้นละกัน 2,000 กว่าบาทนะครับถ้าเกิดใครสนใจอยากเริ่มทำ Digital Product แบบมีระบบเลยนะผมก็เชียร์ให้ลองเข้าไปศึกษาคอร์สนี้ดูนะครับผมมีให้ทดลองเรียนฟรี1โมดูลด้วยนะครับก็ลองเข้าไปกดที่เว็บไซต์ด้านล่างแล้วก็ทดลองเรียนดูก่อนก็ได้ก่อนจะตัดสินใจซื้อราคาเต็มนะครับนอกจากนี้ครับถ้าเกิดใครแบบเฮ้ยเอิร์ธ ผมอยากทำนะแต่ผมยังรู้สึกว่ายังไม่อยากลงทุนขนาดนั้นอยากจะเริ่มต้นจากการทำ Content เล็กๆน้อยๆก่อนเขียน Content เขียนบทความใน Instagram สร้างตัวตนให้คนเริ่มติดตามก่อนแล้วผมค่อยแบบมาหาอะไรขายแบบจริงๆจังๆอ่ะถ้าคุณอยากจะทำอย่างนั้นนะแต่ว่านะครับแต่ติดปัญหาอยู่ที่ว่าเขียน Content ไม่เก่งพูดหน้ากล้องแบบเอิร์ธก็พูดไม่ได้นะครับก็ไม่กล้าพูดหน้ากล้องพูดแล้วมันไม่ flow ไม่ลื่นไหล แล้วก็เวลาจะเขียนนะจะมาเขียน Content นะก็เขียนไม่ถูกเขียนแล้วไม่มีคนอ่านผมเนี่ยเห็นปัญหาเนี้ยกับลูกค้าของผมเยอะมากเลยนะครับผมก็เลยตัดสินใจ เอาความรู้ของผมในการเขียนทำ Content อะไรทั้งหมดเนี่ยไป train AI นะครับให้มันกลายเป็น AI Chatbot เป็นผู้ช่วยในการเขียน Content ให้กับคุณนะครับตัวนี้ชื่อว่า Effortless Writer Thread GPT นะครับราคามันอยู่แค่หลักร้อยเท่านั้นเองถ้าเกิดใครอยากเริ่มต้นทำ Content แต่เขียน Content ไม่เก่งอยากประหยัดเวลาอยากเขียน Content แล้วมันดึงดูดโน้มน้าวใจคนได้นะครับก็ กดสั่งซื้อตัวของ Thread GPT ผมไปลองใช้ดูก็ได้นะครับหลังจากทำ Content แล้วเริ่มมีผู้ติดตามแล้วอยากจะมาลงคอร์ส Solopreneur ผมต่อผมก็ไม่ติดนะครับไม่มีปัญหาเลยหรือถ้าเกิดใครอยากจะขอเรียนฟรีก่อนได้ไหมเอิร์ธก็กด Subscribe ผมไว้นะครับกดติดตามผมไว้ก่อนผมจะมาทำคลิป YouTube แบบฟรีๆแบบนี้อีกหลายคลิปเลยคุณก็สามารถมาดู YouTube ฟรีของผมอัปเดตความรู้ฟรีๆไปก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยๆลงมือทำถ้าเริ่มมีรายได้อยากจะอัปเกรดความรู้ให้มันลึกขึ้นก็ค่อยมาสมัครเรียนกับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ